พี่โฟกพี่โฟกกำลังคุยกับใครอยู่อะครับเฮ้ยนี่มันมนุษย์หมาป่านี่นะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะเขาหิ้วเด็กไปด้วยอะพี่โฟก นี่มันน่าจะเป็นแม่มดปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงแน่ๆเลยพี่โฟกไม่ใช่เจ้าหญิงจริงๆนะดูปากเขาดิ
เขาค่ะ
ใช่ค่ะเขาหักเลยเห็นไหมแล้วมือเขาก็หักเป็นท่อนๆเลยอะมาม้าเหมือนเห็นเท้าใครอะแกว่งอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ย พี่เฟียสกลัวเปล่า
R S D J.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟกและน้องแฟนนะครับอยู่กันที่ Chocolate ville พี่พอสพี่เฟียสเป็นตัวอะไรเนี่ยมนุษย์โครงกระดูกเหรอ นี่คือตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยผีโครงกระดูกเพื่อนๆดูดิเขาหิ้วเด็กด้วยอะพี่โฟก อุ้ย น่าจะเป็นแม่ลูกอ่อนแน่ๆเลยครับ พี่โฟกมาดูตัวนี้ดิผีตัวตลกโจ๊กเกอร์ เท่เปล่าดูตัวเขายาวมากเลยเห็นเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เขาอ้าปากทักทายพวกเราเลยอ่ะ โอ้โหพี่โฟงนี่ตัวอะไรเนี่ยนี่มันดราก้อนนี่นะเขากระดุกกระดิกได้ด้วยนะเนี่ยเหมือนเขาใส่ชุดผีเลยใช่ไหมพี่โฟกอุ้ยดุนะนี่ดุมากเลยอ่ะ อ๋อเขาทำมาจากผ้าทั้งตัวเลยเห็นไหม เท่มากเลยเนาะ พี่โฟกพี่โฟกกำลังคุยกับใครอยู่อะครับเฮ้ยนี่มันมนุษย์หมาป่านี่นะจะเอ๋จะเอ๋ ข้าอยากกินเด็กจังเลยอะมีเด็กคนไหนดื้อบ้างครับ พี่โฟกดื้อเปล่าอะไม่ดื้อนะแล้วใครดื้ออะ ฮะใครนะ พอดื้อเหรอ วายนี่ตัวอะไรเนี่ยทำไมขายาวอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะเขาหิ้วเด็กไปด้วยอะพี่โฟก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูดิเขาฟันผุด้วยอ่ะ โอ้โหพี่พอเจอตัวอะไรเนี่ยเขามีลูกตาเดียวด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น่ารักมากเลยอ่ะ ว้าว <laughs> หัวชนกันเลยอ่ะนี่น่ารักไหมกอดหน่อยกอดหน่อยกอดพี่หน่อย โอ้ โอ้โหพี่โฟกนี่มันคือตัวอะไรอ่ะดูดิเสื้อเขาเปื้อนทั้งตัวเลยอ่ะเขาคือซอมบี้เปล่าพี่พอส
ซอมบี้
ซอมบี้จริงๆด้วยดูดิเท้าเขาใหญ่มากเลยโอ้โห โอ้โหพี่โฟกดูนั่นดิเจ้าเกียงคองมันเต้นนะ นี่ เฮ้ยเฮ้ย เออเออ เออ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  เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วว้ายเออเออ จับมือจับมืออยากจับมือเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยเนาะพี่พรพี่เฟียส นี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้วพี่พศ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ขอจับมือหน่อย โอ้ พี่โฟกนั่นตัวอะไรอะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนได้ด้วยอะมันเอียงได้ด้วยครับ นี่น่าจะเป็นผีหมาบูลด็อกหรือเปล่าดิดูหน้าดุมากเฮ้ย ฮะหัวเขาเป็นหมาเลยอะ นี่มีม้าหมุนด้วยพี่โฟกขี่ม้าหนีเจ้าหมาตัวนั้นแล้ว เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวมากเลยอะนี่น่าจะเป็นแม่มดแน่ๆเลยครับมือเนี้ยเขาถือหัวกะโหลกด้วยอะโอ้โหหลอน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 อุ้ยพี่โฟกนี่มันตัวอะไรอะ ตัวตลกโจ๊กเกอร์ว้ายเขาถือของมีคมด้วยครับอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยน่ากลัวมากๆเลย นี่ดราก้อนครับปีกเขากางได้ด้วยนะครับนี่ดูดีสมจริงมากนี่น่าจะเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าวะใช่เจ้าหญิงไหม ไหนดูซิใช่แน่นะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่มันน่าจะเป็นแม่มดปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงแน่ๆเลยพี่โฟกไม่ใช่เจ้าหญิงจริงๆนะดูปากเขาดิเฮ้ยมองมาแล้ว น่ากลัว ตอนนี้พวกเราอ่ะมายังดินแดนที่มีผีทั้งหมดเลยนะครับนี่น่าจะเป็นโซนบ้านผีสิงที่น่ากลัวมากๆเลยครับพี่โฟก เบาๆนะค่อยๆย่องมานะอย่าให้ผีรู้ตัวนะพี่โฟกนั่งกับใครอะ
เพื่อนพี่โฟก
เพื่อนโฟกเหรอไม่น่าจะใช่นะสองคนนี้เขาน่าจะเป็นคู่รักกันนะพี่โฟกเห็นไหมเขากอดกันด้วยอ่ะอุ้ยพี่โฟกพี่โฟกไปแย่งความรักจากเขาไม่ได้นะเขากำลังจูจีกันอยู่ โอ้โหดูครับเด็กๆมีควันอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วมีเสียงตลอดเลยอ่ะนี่ก็คือผีโครงกระดูกนะคะพี่พอดเห็นไหมเขาน่าจะกำลังจะขุดดินอยู่หรือเปล่านะ ตามมาฝั่งนี้ เราเจอฟักทองยักษ์ด้วยครับตรงนี้พี่พอดนี่ดูดิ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  โอ้โหดูตรงนี้เป็นควันหมดเลยพี่พอด ว้าว เออใช่ใช่มันคือโครงกระดูกนะโอ้โหฝั่งนี้ก็เป็นเศษเหล็กเก่าพี่โฟกตรงนี้น่าจะเป็นอู่ซ่อมรถเก่าๆแน่ๆเลยนี่ไงเราเจอแล้วไปดูข้างในรถดิมีใครอยู่หรือเปล่าวะ
ก็ดู
ฮะ อุ้ยมีคนอยู่ในรถด้วยครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูเห็นยัง เฮ้ยมีคนอยู่ในรถด้วยเห็นเป้าเป็นโครงกระดูกครับน่ากลัวไหม เฮ้ย น่ากลัวไหม มามาว่าตรงเนี้ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยพี่พอสเหมือนมีโครงกระดูกโผล่ออกมาจากรถคันนั้นน่ะเร็วๆเข้ามาดูใกล้ๆเร็ว เข้ามาเข้ามา นี่ไงมีฟักทองอยู่ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็มี ผีโครงกระดูกโผล่ออกมาจากรถอย่างนี้เลยอะดูดิ กระดูกเขาหักออกมาข้างนอกเลยหุยสงสารเขาจังเลยเนาะ
เขาค่ะ
ใช่ค่ะเขาหักเลยเห็นไหมแล้วมือเขาก็หักเป็นท่อนๆเลยอะโอ้โห ด้านในก็หลอนเพื่อนๆมีควันออกมาด้วยอะสยองมาก
เขาด้วยมามา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีไง มีควันอะไรไม่รู้เต็มเลยอะพี่พอสครับมีโต๊ะอาหารของพี่ผีด้วยอะครับนี่เขาน่าจะเฉลิมฉลองอะไรกันสักอย่างนะครับ ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะแต่ละคนเนี่ยดูดิโอ้โห พี่โฟกดูอาหารที่เขากินหัวกะโหลกคนมาพี่พอสเรามานั่งกินอาหารกับเขากันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมาก็นั่งด้วย นั่งเชิญนั่งเลยนะพี่พอสจะกินน้ำอะไรครับ กินอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ของเด็กกินไม่ได้นะ นี่ สยองไหมล่ะนี่พี่โฟกสั่งน้ำอะไรกินน่ะเฮ้ยอันนี้เด็กกินได้หรอ นี่พี่เฟียสนี่น่าจะเป็นบ้านบาร์บี้หรือเปล่าบ้านเขาเหมือนตุ๊กตาเลยอะแต่คนที่เขาอยู่อะเป็นผีครับเฮ้ยแถวนี้น่าจะเป็นบ้านผีเหมือนกันแน่ๆเลย ดูเหมือนบ้านเขาน่ารักน่ารักแต่มีผีเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมนี่ไงผีสีเหลืองอะมาเด็กๆเราขึ้นรถไฟกันดีกว่าพวกเราจะไปบ้านผีสิงกันแล้วนะคะเด็กๆทุกคนพร้อมไปหรือยัง ไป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 ต้องให้ป๊าป๊าช่วยเข็นนะ ไปเลยไปเลยไปเลย มาพี่เฟียสมามาเจออะไรก็ไม่รู้อะครับคันใหญ่มากดูดิรถขนฟักทองครับเพื่อนๆโห ดูดิคันใหญ่ยักษ์เลยอะพี่โฟกขับเป็นหรือเปล่า พี่โฟกขับเฟียสอะจะขนฟักทองไปไหนครับดูดิเต็มหลังรถเลย
ไปงานฮาโลวีนครับ
อ๋อจะไปงานฮาโลวีนใช่เปล่าป๊าป๊ารีบขับไปกันเถอะ
ใช่ครับถึงแล้ว ผีบ้า
มาพี่โฟกพร้อมแล้วนะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Chocolate ville นะคะเพื่อนๆ โอ้โหเราเข้ามานะคะเพื่อนๆเราเจอรถแทรกเตอร์ด้วยครับคันใหญ่มากโอ้โห ดูดิ รถแทรกเตอร์คันนี้ก็ขนฟักทองนะคะไปงานฮาโลวีนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีฟักทองสีม่วงด้วยครับ มาพี่พรขับรถไปส่งฟักทองที่งานฮาโลวีนเลยนะ ยื่นมื น ไปเลยไปเลย นี่พี่โฟกรถแท็กซี่คันนี้เขาอ่ะน่าจะมาส่งผู้โดยสารมาบ้านหลังนี้ค่ะพี่โฟกบ้านหลังนี้เขาบอกว่าเฮี้ยนมากเลยนะพี่โฟกเราลองเข้าไปดูเป้า
โอเคครับ
ไปเด็กๆเข้าไปบ้านหลังนี้กันเลยนะครับ บ้านผีสิงวิญญาณหลอนนะครับ เดินเข้าไปเองเลยเหรอไม่กลัวแน่นะ ดูดิเข้ามาเราเจอคนแรกเลยเจอแม่มดนะครับ แม่มดต้อนรับอยู่หน้าประตูเลยอะ อะไรพี่พอด เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อุ้ยมืดมากเพื่อนๆเข้าไปข้างในอีกดูดิฝั่งนี้ก็มีโอ้ยนี่มันแม่มดแน่ๆเลยอะ โอ้ เราเจอตัวอะไรอีกเนี่ย เจอแม่มดท่องคาถาครับเพื่อนๆนี่ระวังคำสาปของแม่มดนะครับแล้วนั่นตัวอะไรอีกอะเฮ้ยมีผีฝาแฝดด้วยครับน่ากลัวมากแล้วนี่ก็คือผีโครงกระโหลกเรืองแสงพี่โฟกหลอนมากๆเลยเพื่อนๆ ดู เข้ามาข้างในอีกแล้วนะครับเจออะไรอีกเนี่ย โห ศีรษะของผีเต็มเลยอะดูตัวนี้ดิหลอนมากเลยตัวนี้ก็น่ากลัว ตัวไหนอีกอะตัวนี้ก็หลอนนะครับโหพี่โฟกพี่โฟกไม่กลัวหรอ โห เดี๋ยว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 มาม้าเหมือนเห็นเท้าใครอะแกว่งอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ตุ๊กตาผี แล้วก็มีตุ๊กตาเจ้าสาวด้วยครับ หลอนมากเลยอะพี่โฟกพี่โฟกขึ้นไปข้างบนเป้านี่พี่โฟกลองขึ้นมาดู เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาม้าน่าจะขึ้นไม่ได้หรอกพี่เฟียสเขากันทางบันไดเราไม่ให้ขึ้นไปอ่ะพี่ฮอสขึ้นไปไม่ได้เลยไปดีกว่าเราไปต่อกันดีกว่า ผีคนนี้ไม่ให้เราขึ้นไปชั้นสองครับเฮ้ยดูดิ <laughs> ร้อนมากเลย แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยโครงกระดูกครับมีแมงมุมตัวใหญ่ด้วยโครงกระดูกเรืองแสง โหตรงนี้ก็หลอนครับมีผีดิบด้วยอะครับ นี่มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่คือผีโจ๊กเกอร์ครับว้ายหลอนมากดูดิ ตอนนี้เด็กๆเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ บรรยากาศมันวังเวงมากเลยอะ เป็นไรอะพี่พร <laughs> พี่พรไม่ต้องกลัววันนี้เราใส่ชุดผีมาแล้วนะ ไม่ต้องกลัวผีไม่หลอกเราหรอกดูดิ โอ้โห เขาไม่หลอกเราแน่ๆ โอ้โหเข้ามาเนี่ยเราเจอตัวอะไรอะ ผีเด็กเหรอครับโอ้ยพี่โฟก พี่โฟกจะรับน้องคนนี้ไปเลี้ยงไหมอะ
เอาครับ
เฮ้ยเอเอหน่อยน้องเอเอน้องหน่อย <laughs> อุ้ยข้างหลังอะไรอะใครเล่นสวนสนุกตรงนั้นน่ะ โห ผีโจ๊กเกอร์เขากำลังเล่นม้าหมุนกันอยู่อ่ะพี่โฟกดูดิ
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
พี่โฟกอยากลองเล่นกับเขาเปล่า
อยากครับ
เหมือนเขาไม่หยุดให้เราเล่นเลยพี่โฟกไปดีกว่าอ้าวพี่โฟกพี่โฟกอยากได้น้องคนนี้ไปเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรเหรอพี่พอพี่เฟียส ดูข้างบนนั้นสิเฮ้ยนั่นใครอ่ะ มีแม่มดกับผีอะไรเนี่ยน่ากลัวมากอยู่ข้างบนด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองเข้าเข้าไปดูข้างในดิ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะเฮ้ยตัวนี้มันคือผีไม่มีหัวนี่นะโอ้โหน่ากลัวมาก อุ้ยทางออกประตูตรงนี้ก็เจออีกแล้วผีโครงกระดูกครับ อุ้ยพี่เฟียสครับดูตรงนี้ดิแม่มดคนนี้เขากำลังทำอะไรอ่ะเขาหน้ากำลังจะปรุงยาอยู่หรือเปล่าดูดิดูดิดูดิ เขากำลังปรุงยาอยู่แน่ๆเลย โห หลอนมากเลยข้างหลังก็มีผีอีกเลยครับ
ไม่เห็นหรอก
กุ๊กกุ๊กกู
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เด็กๆมาดูฝั่งนี้ดิเจ้าแม่มดสองคนเขากำลังคุยอะไรกันน่ะ อีกคนนึงเขาผสมยาอยู่ด้วยนะ น่าจะเป็นแม่มดฝาแฝดแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิพี่โฟกเขาน่าจะทำยาพิษแน่ๆเลยครับพี่โฟก น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้น่า พี่โฟกตามมานี่แล้วมาดูฝั่งนี้ มาม่าเจอใครอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้ครับ
เขาเป็น
แล้วก็มีแม่มดตัวนี้ด้วยสีเขียวครับ
แต่นี่ก็ของปลอม
ตาเขาสีแดงนะคะของปลอมเพื่อนไม่น่ากลัวเฮ้ย นั่นมันเจ้าสาวนี่นะเจ้าสาวคนเดิมอีกแล้ว พี่เฟียสกลัวเปล่าไม่น่ากลัวเลยเหรอ ดูดิใครอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยนี่มันผีแม่มดอีกแล้วครับน่ากลัวมากพี่โฟกอะไรเหรอลูก
คุณยายครับ
คุณยายเขากำลังทำอะไรอ่ะ
เขากำลังอุ้มลูกนี่นี่
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยใครอ่ะ
คุณยายครับ
คุณยายครับคุณยายเขากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
เลี้ยงลูกครับ
เขากำลังเลี้ยงลูกอยู่นะครับโอ้โหอันนี้หลอนนะเนี่ยเหมือนคนจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ค่อยหลอน อันนี้ไม่ค่อยหลอน
น่ากลัวมากเลยอ่ะถ้าอยู่ตอนกลางคืนดึกๆอ่ะมันน่าจะน่ากลัวแน่ๆเลยนะพี่โฟกไปดีกว่าพี่โฟกอยู่คนเดียวนะ เอาเปล่า ไปไปไป